เนาะ ความพันเอื่อยเนี่ยคงเอื่อยจือได้เนาะ
อืม
อืม ขังผู้หญิงไว้ในคอก
มันออกสายก็มาออกลิงเนาะแบบนี้นะเนาะ พันเด้ แบบมันพันเป็นตอนเป็นตอนนะเละเนี่ยนะ พันเป็นตอนเอาไปตอนเอาเด้ตอนสองตอนสองได้จ่อยเห็นบ่เอื่อยในพันน่ะ
อืม แม่นแม่น
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เดี๋ยวช่องแล้วก็จบเนาะ
อืมอืม
เป็นตอนมันบอกว่า คำไทยมันบอกนี่ก็ได้ไทยแต่มันบอกไปทีเราได้คิดสอนนะเอื้อยเองอะเด้มันบอกเลยเด้
โอ้
ให้สุดยอดถือเด้ปีใหม่เนาะมันมีเงินเนาะเงิน
แม่นใกล้สิปีใหม่แล้วเด้นี่
หมอแล้วเนาะ
ยังมอเลย มื้อนี้ก็หาวันที่31แหละ
มืออื่นแล้วเนาะวันที่1เนาะ
แม่น วันที่1
เพื่อนถือเมียมานำมื้อนั้น
ถือมีมานำ
เมียมันก็งามอยู่ได้
งามบ่
คอยอยากเบิ่งแต่เมียเจ้าเด้
โอ
เอามาให้เอ้ยเบิ่งได้แหละ
้ เออเออเออ มีเวลาก่อน
หน้าหมอมีน้อยบ่ถือเลขเนาะดีเนาะได้ใช่ถือดอก
ถือเลขแล้วมันนี่
ถือได้เนาะโอ้ยว่า มันตรงเพิ่งอะไรก็มาบินทางหัวน่ะได้ จังก็ถึกดึกหนองอยู่นะ
อืม
มันต้องออกมันได้ไหนเลขเนี่ย
ต้องให้ถือได้มันนี่
ถือตรงกระหลี่เนาะ ถือเบาๆแดยันว่าอื่นหรือใครออกเด้ แล้วแต่ฉันเจ้าเด้อเฮ้ยน้อง
บ้องละ4-5 พันนี่แหละบ่ถือแพงเนาะ
ซื้อได้แหละ
ซื้อเละ
แม่น
ซื้อเละซื้อหลาย เวลาบ่ถือเบิดหลาย
มันจิเวอร์หมันจะเท่ามาถือลายน่ะ
อืม
อย่าเหตุกับมันเหล็กเนาะขนาดดินไผ่แป๊บเดียวมันเฮ็ดตัวเหล็กยังเหล็กเนาะยังเหลือเป็นล้านสองล้านเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นก็เคยลิ้นบ่
ไผ่นะมันว่าด้วยหัวต่ำหน่อยแหละหลายท่าน
หัวตา
ถูกได้ถูกได้หน่อย
เบิ่ง เบิ่งเลยเพิ่นบ่น่าสิลิ้นเป็นนะ
โอ้ย ไปกันชิโน่ฝนชิโน่ใหญ่จังเลยมีเงินวางหันนะเย็นยาแล้ว มีลูกแล้ว แต่สาวเนอะโอ้ยไปเมื่อคืนมันมื้อน่ะ
มันขึ้นจนแจ้ง
ลิงไผ่เลยมีเขาหนักมันเขากินอีก
ว่า โอ
แจกดึง้ดึกกลางคืนไป
บ่ธรรมดา
ม่วนเลย เป็นโสดมันสบายอยู่แหละ ไปใช่กับขึ้นนิ่งหน่องแล้วขึ้นเหาะแต่ผู้ป้าก็วัฒนาน่ะ นั่นนะ
วาสนาก็ เราไปหลายมื้อเนาะ
ยาแล้วแหละ
เราอาจจะบ่มีคนมาส่งเรา
เอาอาเขากับแพงแต่ใจแต่คิดนั่นแหละเนาะจำนั้นนั่นแหละกินข้าวกินน้ำมา
เราอยาก มาก็บ่มีคนมาส่งเราก็บ่ได้มา
มาอยู่ดอกมันมาไปใช่ดอกเนาะ
แม่บ่ไปรับเอาเนาะ
เขาไปย่านเดี๋ยวน้องผู้ป้ามาอยู่เนาะ ก็ไปดึงแขนขึ้นรถแล้วก็แล้วดอกมึงแพ้มีสิทธิ์ขนาดเนาะ
แม่ไผจะมีสิทธิ์กว่าเจ้าเจ้าเป็นแม่
บ่กูสิย่านเขาไปจัง พี่น้องเขานะเขาก็
เขาว่าบ่ให้เอาหลานข่อยเมื่อได้
โอ้ ยเจ้า กูสิย่านคนนั่นมันจอย คนรุ่นเอื้อยนะ เก่งเทิงโลดในกัน
อืม
ไม่ใช่หรอก ชื่ออะไร ย่านมันอาชิโตพันเนี่ยนั่นนี่บ่ติ
บ่
แล้วเอ้ยเป็นบ่ธรรมดา
ให้ได้มันบดนะจ๊ะเนาะมันนี่ฮานเพิ่นมาได้โชคดีบดได้ละลิบันละลิมากับเมียหอนถึกเดียว
แม่น
อยู่ไปได้แหละส่วนเพิ่นจำพ้นตกก็ขึ้นอยู่นี่
ขึ้นอยู่
ขึ้นเลยได้บ่ได้ญาติบ่ญาติ
ขึ้นอยู่ไส ขึ้นอยู่นี่นะ
จักพี่ก็ยาก็บ่ญาติ
บ่ย้านเลย
บ่บัดนี้เขาใจเด็ดเนี่ยเพิ่นดังไฟถิ่นๆนี่ก็นอน
บ่
ก็บ่ญาติดอกสิญาติพี่
บ่ธรรมดา
บ่ย่านฮอดผี
บ่นี่ว่า อยากถามก็ถามโดนแหละไปแต่กูห้ามย่ามดูด
ย่านว่าเจ้าย่านคือมันจนฉันหยอก่ๆบ่ชันนึงแล้ว
เพิ่นจะขอเลขน้ำมันอีก บ ญาติบัดนี้ แข็งแล้วใจ
แข็งแล้ว
บ่ญาติ
เอาแล้ว
บ่ต้องญาติมันอยู่ในป่าดง
ไม่เพ้นแข็งกว่าผีได้บาด
แข็งรถบ่ญาติ ยาแล้วว่าไข่คือเป็นเห็นผีบัดนี้บ่ญาติแล้วก็ครอบเลย
เอาไปเนาะกะมันก็บ่ได้มาให้เห็นเป็นพันหนึ่งบ่
สิ
เคยมานอนจักเทื่อแล้วตั้งแต่พุ่น
พันเลยบ่เขาบ่ให้ดอกจะบ่ขึ้นไปพูนทางไหแค่นอนพูน เอากันพันทางหนึ่งเขาเอง ไผสิพีตัวพีมันร่วมกันบ่ได้ได้พีไผพีมัน
เอาแล้ว
เขาก็ชวนเขา
ผีไผผีมัน
เขาชวนเขาเขาก็เป็นพี่นอก
คือไอ้เพนกับผีไอ้เพน
เอื้อย
เอาแล้ว
อยู่ข้างเอื้อยเขาก็อยู่หรือทางคือนอนบนทางคอเขาเด้ เขาก็ให้ปุ๊บเลยแหละ
เคยนอนจักเทื่ออะไรเอ่ยเพนตั้งแต่ ตอน
สองเถื่อแหละ
ขึ้นไปนอนช่องเทื่ออะไร
สอง บักฮำเนี่ยสองคน
แม่นผู้เดียวเจอกล้าบ่ขึ้นนอน
บ้านนี้จะพอตกกับเอื้อยแล้วคนเดียวเลยแหละก็จะย่านอย่าง บ่ย่านเขา
ถึงมันว่าไผมานอนเฮือนข่อยนี่ <laughs> ไม่ได้นะฉัน
บ่ย่าน บ่ย่านผีบ่อยู่ดอกแทน
มีแต่ผียานเจ้า
ย่านเลย
หมดเลย ผียานเอ้ยเพนในบ้าน
กำลังนึ่งข้าวบ่เจ้าน่ะ
บ่แรงบ่ละชายแสดงมาก ที่เย็น มาแต่ตัดพื้นแล้วก็นอนหลินนั่นน่ะเลย
เจ้าเอามาจะใช้หมม่วงมือน่ะ
ม่วงในทางเลี้ยวเบิ่งก็บ่หันลายบ่ลาย
ในขั้นนองวางเฮาไปนั่งตอนนั้นบ่
เอาแล้วล่ะได้ก็ได้ม่วงเยอะนะ ไผอาจจะห่วงทางในทางลายแหละม่วงนะเอาจะเอารถทางนอกก็ได้อีกนะ
สิไปกินมะม่วง กับบ่าวจอย
เด้ทางนี่ก็มี ก็เลยจะขึ้นไปหอดหาก็ได้
บ่แล้วไปเอาขั้นพายนะมันต่ำ
เต็มบ่
เพิ่นบ่ให้บ่
ก็บ่ว่าดอก เอา
เรากินซื่อๆนะไปกิน
โลด เอาโลด
บ่ว่าเรากินหลาย เพิ่นอยู่อยู่บ่นะ
บ่
หรือบ่ย้าน
นี่นะดาลีเข้าไปตรงนี้นะดาลีจักว่าจอดรถฮะนี่นี่ต่ำๆก็มีเนี่ยนะจะขึ้นไปปุ๊บหนึ่งนะบน กก
อืม
มังมีฮะ
อืม
เต็มเลยเฉยๆอยู่นี่มึงห่วงอันขาวนี่ได้เต็มเลยเหาะอย่างๆอยู่เด้อ
อืม
จากบ้านนี่ไกลๆนี่ฮันเด้ในชวนป่านะ กิโลอยากก็ได้ เขาบ่ห่วงอันนี้ของเขาเนาะ ก็ยันเทื่อเพิ่นก็ห่วงเด้
เชื่อเพิ่นมาเนาะ
เอาโลดนี่จะจักบ้านนี่กกมันมีอะไร แล้วก็เลี้ยวเข้ามาที่ฉุอยู่นะ มันมีตัวต่ำเนี่ยดิ ตัวอีหยัง
บ่อึดมะม่วงเนาะ
กิโล
อยู่ผู้เดียวเลยเป็นบ่
อ้าวก็อึดเฮาเจ้าก็ได้
บ่อันย้านผี นอนอยู่พุ่นก็บ่มีผีมาหลอกเนาะ
อ้าว นี่จะถามผี มันจะมีในใจเนาะก็แล้วแต่ตัวเองเนาะ ก็แล้วแต่ใจตัวเองเนาะพี่ในใจได้เนี่ยเนาะจอยว่าได้ว่าละเอียด
เคยคิดย่านอยู่บ่เคย
บ่ย่าน มันยังก็บ่ย่านแหละเด็ดแล้ว
เล็ดแล้ว
บ่ต้องย่านไผ
เอาเลย
เอ้ยเคยอยู่มาแต่น้อยพุ่นเนาะแต่ลูกเอ้ยยังน้อยพุ่น
อืม
อันนี้ก็พวกภาษีอันนั้นก็พวกภาษีเลยอยู่นำกันนี่ คนอยู่ในเมืองบนลักแปดเขาหักกันเนาะมาเขาก็
เลย
ซื้อน้ำซื้อนั่งเอามาตอนเอื่อยแล้วก็เอื่อยก็สิเบิ่ง กกใหม่กกต่อเขาเจ้าเด้อยู่ในนี่ไก่กันนี่เด้
อืมอืม
เอื่อยเวลาเห็นเขาให้บอก บอกให้เอาของเขานะ
เพิ่นไม่ดูเนาะ
เขาก็ นี่ไอ้ภาษีป่าไม้ตำรวจได้นี่อยู่ไกลกันนี่ มันคนธรรมดาสวนผมเป็นคนรวย มีแต่เอื่อยมาถูกค่ะ
นี่เจ้าหน้าที่เนาะ
อยู่นี่สบายเขาไม่ได้เป็นอย่างเอออยู่มาแต่น้อยๆแต่ทำยังแดงๆคานน่ะ แต่สนั่งปูป้าหยางค่ะ73 ปีจะได้ย้ายไปอยู่พลสิมนะสนางนี่ อยู่มาแต่น้อยๆบ่ได้สนางปูป้าน่ะ
อืมอืมอืม
มามือชื่นก็มามือหนึ่งก็มาสนางเบิ้ง แม่แหละช่องหนึ่งมาแหละมาแรงก็มาโทรบอกเลย
เราก็มาดูเนาะ
แต่แรงก็ได้แม่จะไปลีนพระเจ้าคนนี้
เรากินฮอดแม่แล้ว
ชม
เจ้าเคยเมื่อพ้นชิมจักเทื่อแล้วตั้งแต่มาอยู่นะ
บ่เมื่อนะ บ่เมื่อบ่มีเงินหลาย
ยังบ่ได้เมื่อเลย
บ่อยู่ไปแหละ ขานเมื่อกี่ขานมาเด้บ่มีใครมาส่งเด้ลูกก็แต่เดียวมันก็ไปลินเลยเนาะขามมืดก็บ่มา
อืม เออ
ยามันแหละ
ยันว่าเที่ยวเมื่อพุ่นนำแน่
อยู่ดีไม่แห้งก็ได้ในเมื่อ
โครงการเนาะ
บ่ลินดอกค่ะบ่มีเงิน ไม่จอบลูกแล้ว หาไปเรื่อยๆนะอยู่ใช่อยู่หันแหละ อยู่ใช่จมอยู่หันแหละเอ้ย เมื่อยังมันบ่แม่นมีครอบครัว
เมื่ออันเจ้าหน่อยผู้บ่าวเก่าเจ้าก็เห็น
บ่เห็นว่าก็สิญาติยังเขาบ่ก็บ่ได้อยู่เฮือนเขาเนาะ
เขา
เขาก็อยู่เฮือนเฮาเด้อลี่ๆสิญาติแม่นบ่ผู้ชายนั่น
รู้แล้ว
เออญาติมันยัง เฮ็ดเฮาบ่ได้ดอกน้องเอ้ย
เขาตามตื้อบ่เลิกเด้
เฮือนเฮาดินเฮาไผสิเหยียบได้แม่นบ่จอย
อืม เอาสมมติว่าเจ้ามือแล้วเขาเห็นเจ้ามือแล้วเขามาหาเจ้าได้จ้ะ
เออเห็นมือใดเราก็เห็นอยู่แหละหาก็บ่ได้ปู่ป้าบ่ให้ขึ้นเฮือน ปู่ป้าใจเด็ดได้มันเฮ็ด
อืม
จับเราได้ปู่ป้าน่ะ
อืม
สิเฮ็ดเด้อกับมันน่ะ เพื่อนข่อยมีสิทธิ์หยังมันบ่น่ะ ขี้ดินข่อยแต่บ้านเจ้าอยู่ก็ดินข่อยเฮือนข่อยมันบ่ลี่สิมาหยังน่ะนี่มันบ่
อืม
เออฉะนั้นปู่ป้ามันเว้าไปซะโลใด เราเห็นมาผ่านมาแล้วจำเราว่าสำหรับบ่กี่ขี้จะเมาเราบ่ขี้เหนียวก็ข่อยจะให้เอาอยู่แล้วว่านะ
อืม
อันนี้ยังขี้เหนียวแท้ๆแล้วว่า
ทีนี้จะเป็นตังมีเนาะ
เงินคำ เออเงินคำก็เสื่องแต่วันบ่แม่นพอแล้วเราว่านะอุ้ย
อืมอืม
หาละปลาเลยแม่เราว่าโอ้บักกะคักเลย แค่ยังผู้ชายเราว่าสนใจยังแม่เอ้ย ก็พังความลูกแล้วอื่นว่า
ไม่บ่แล้วบ่
บ่เราบ่ให้เอา อย่าเอาแล้ว
เราบ่ให้เอา
อย่าเลย ลายผัวมันขี้ขันเอาเลย
มันบ่เกี่ยวกันนะถึกเนื้อคู่เจ้าเด้ถึกมีเป็นเนื้อคู่อีกเด้จ้ะ
นี่จะกันคู่กันนี่แหละจอย
เอาสมมุติว่ามันมีเนื้อคู่อีก
เออ
ใหม่นี่สิบ่เอาบ่จ้ะ
บ้า
อย่าเพ้านะไอ้เพ็ญนี่ว่าบ่เอาอย่าเพ้าเอา <laughs> ยังบ่ถึงเวลามันก็ห่วย ถือคนมีคนใหม่ถือกู้มาหาไอ้เพ็ญเห็นในสัน
ไม่ได้พันมีแต่พันเนี่ยได้เงินแหละ
ตัดเลขเนาะ
มันอยู่ได้
ถือเลขนั่นแหละแม่ ลมอีหลีก็คือฝนสิตก
แม่น
มักเลขเนาะก็เรียกว่าทุกเจ้าน้อยหนุ่มจริงๆสิบ่มักเลขได้
เว้าไปนี่แหล้วแต่ข่อยก็บ่ถึงขั้นว่านั่นดอกคันมีตัว
เอ อบ่ว่าดอกเนาะสินางแหน่เนาะ
แม่นคันมีตัวเด็ดก็ซื้อหั้นนะ
น้องซื้อไปแหละบ่ได้กินละเอ้ยป้ามันก็หมดคือเก่าแหละเงิน
คัน ก็บ่ได้ซื้อคุมื้องวดเนาะบ่จอย
แม่น
แต่ว่าคันตัวใดเด็ดๆเฮาก็จังซื้อ
ก็จะว่าได้นอนมันพันโอโยโอหนี่เนาะ
อืม
ที่สิว่าได้เออชาวเพิ่นอยากมาอยากเฮงโลดได้
แต่ว่า
มันชาวเพิ่นอยากมานี่
ซื้อก็ซื้อบ่หลายนะเบิดเทื่อละ10ละ20
แล้วก็เบาเบาแผกเพิ่นก็สิดวงแข้งก็เอื้อยนะบอกแล้วมันก็ดอนทางใหม่เดี๋ยวเละหาน
อืม
กระบาบก็เราอยู่แผก
เพิ่นมากับไผมื้อน่ะ
มาคนเดียวเพิ่นบอก
เพิ่นมาคนเดียวเพิ่นบ่
คือดอนไปชูนหาบ่เนาะ โตบ่ได้แล้วเพิ่นนะก็ลงมันดอนปานนั้นเนาะเลข
อืม
เอื้อยแต่เทื่อมันก็ออกเลขเวียดเนาะแต่เทื่อ5,000น่ะ จุมเจ้า ฉันมีแต่เลขลาวแต่ผ่านหลังมาเนี่ยฉันสิถือคู่มือหัน นี่บ่จักเลขเวียดเลขจักอือถึกหนองๆอยู่ บ่ไหวดอกเอื้อยนำเลขจุมเจ้ากันเนาะ
ชื่อบ่ไหวเนาะ
เออมันหลายโพดนะเด้
ชื่อเบิดเงิน
เราก็บอกเจ้าเลขอันนี้เลขลาวเนี่ยมันไปออกซะเลขเวียดแพ่เด้
บ่ป่าอะไรพ่อใหญ่
เออป้า หลักมหาหลัก เขาหวานแฮก็บ่ได้ มีพี
มีคนหมอบานแห่อยู่บ่นี่
มีไผ เขาเจ้าและหวานเองฮะ น้ำอาบดำมาแล้วนี่สิอาบใส่บัดนี้
เพิ่นว่าให้เนาะ
เขามากวนเลย
กวนก็บ่ได้ถือแต่ปลา มันปลาผีเอื่อยบ่
อ่ะปะพี
ใส่บึงเบ็ดก็บ่ถือบักหำใส่ก็บ่ถือมัน บักหำว่าโอ้ยป้าผีเลยแม่เพ่นเลยนี่ฮะ กระบะกระหนองได้สงสารน้องอยู่ น้องไป
สงสารน้องใช้เบ็ดบ่ถึกบ่
มีแต่ขอใหม่เขาตอกแล้วเราอยู่น้ำกระถึกมวนอยู่
อืม
อย่าแล้วจนนั้นแล้วก็มา เราป้าเขามาได้ดอก เราจะไปอยู่น้ำพอเป็นบ้าพอพี่บ้านะพอขี้เหล่านะ เนี่ยมันตายไวๆนะผัวเก่าตายไวๆ
ว่า
มันเวทวินเวทกรรมเนี่ยน้อง
มันเป็นมาจำแนวไหนเขาก็อยู่แต่เขาเห็นบ่
เขามาบนไหวกับลูกใหญ่เลย
อ๋อเขามารับเอาลูก
แต่เอาไปลินน้ำนั่นอันนี้เอาไประบ่มาส่งโอ้เมื่อถึกด่าเราแล้วโอ้ยล้วนกว่ากับเอื่อยสั่ง ก็สิย่านคุ้มมันนั่นบอกโอ้ย ตำรวจมาโลดเขาบอกเขานะ มาจับโลดบริยานจะหนีเลย
เอามือแล้วเอาไปแล้วเอาไปเลยเนาะ
เอาไปเราให้ยังเราอยู่นครเราเลยกินยังก็ได้กินโตเมาเหล้ามาเลยซื้อของแก้มมาก็แก้มตัวเองลูกคนละเบิงปากเนาะ เออมันคนขี้เหล้ามันยังมันก็แก้มมาทุกอย่างอะไรเบื่อแล้ว ก็ไปจากได้พวกขี้เหล้าของเอ้ยกับพวก
ผู้เพิ่นมาเวียนเจ้าใช่เพิ่นกินเหล้าอยู่บ่
เออ อยู่เลยแต่ก็เนาะ เหลี่ยอยู่เลย อีบ้าคือกันนี่แหละก็เบิ่งก็ได้
พี่บ้าคือกันอีก
คนมันซึมงึมสำงำมาเลย งุ่มงำงำก็เกิดมาก็เห็นผู้ชายแบบนี้เบ้อ ขี้ถี่ น้องเอ้ย
ผู้นี้บ่กินที่บ่กินเหล้าบ่กินที่
เขาเบิ่งขี้ถี่น้องเอ้ยเขาอยู่นะคะรายเดือนแล้วเนาะ เขาบ่เคยยืนลูกคนนี้
แต่เคยยื่นเจ้าอยู่บ่
บ่ให้
เจ้าก็บ่ให้อีก
กินข้าวกินน้ำมาแต่เฮือนแม่แล้วก็อยากมาอยู่น้ำเฮาซื่อๆแหละเขาบอก ขอโทษน้ำเจ้าเลยค่ะมาจากมานอนซื่อๆเลยน้องปะ
เดี๋ยวว่า
เด็กบ่เอายังมาให้เฮากินน่ะเด็บ่ซื้อยังมาให้กินก็มันสิเป็นผัวบ่เนี่ย
ต้องมานอนนำเนาะ
เออบ่ได้น้องเอ้ยขอโทษนั่นผู้ชายมันนั่นบ่อึดได้อึดยังดีกว่ามันก็บ่อึดบ่จาก
อย่างเดียว
จังว่ากว่ามันบ่จากเนาะฉันว่าไปหลีกไปทางใหม่นะ
แม่น
อืม
น้องเอ้ยขี้ลายก็ยามันก็ได้คูณกามมาแต่แม่บ่ถือหยัง มาแต่โตโคโลโคโลนาทีก็เอายังมันกินมายากเลยเนาะตัวมีเมียเลยยังไม่นอนเฮือนแม่อยู่บอกยังกระเว้นมาอยู่เฮือนแม่บัดคนมาพี่ก็ไม่นอนเฮือนแม่บัดคนแม่ก็มานอนพี่โอ้ยอย่าเหตุประชากันแบบนี้มันบ่ได้อึดได้จ่อย
แม่นแม่น
มันดีกว่ามันก็บ่อึดเลยน้องเอ้ยแขวงสวรรค์ในเขตนี้บ่อึดเนี่ย
แม่นแม่น
ตีกันย่างไปหาน่ะ
อืมอืม
นี่ดอกโม่นี่น้องเอ้ย
แม่นความเจ้าอยู่
จักว่าจะดีกว่ามันไปจากนอกจอยว่าบ่
แม่น
ผู้ชายยังมากี่ทีเงินแต่เอ้ยก็แปลกได้
ขี้ทีลูกขี้ทีเมียเนาะ
ลูกก็มาถามว่ากินข้าวกับหยัง กินข้าวกับหยังนะปู่ป้าว่าจะมันบ่เคยถามมันอมขี้เขียวอยู่เนาะนี่ โอ้ยบ่ไหวแล้ว
แต่เว้ากับเจ้านี่เนาะ
โอ้ยย่านเคยมีใหม่ก็ตีกันละบ่มานานเออ ดึก ไม่ วัดคนเด้โอ้เอาแม่เขาว่านะ
แล้วผัวชิม แล้วสิตีเจ้า
โอ้ตีแล้วคนเมาได้ไปลินนำกันเนาะหมู่คู่เนาะคนบ่ได้โวยวายกับเราเนาะเพิ่นห่วงได้บ่หายไปอยู่ ไม่จะเลวกันนะ ผัวผีบ้าได้ก็ได้ ก็เลยเห็นได้ ห่วงแบบขอโทษนะจ๊ะแบบย่านคนอื่นนี่ มาอยู่ในเอื้อนเลย
อืม
แต่ห่วงผ่านเมียนะจอย ผู้ชายมันก็แบบนั่นแหละบอกเป็นแต่มันนี่แหละปะ
อืม
บอกเจ้าแจ้งๆซะเนาะ ผู้ชายผู้อื่นก็บอกเป็นแบบนี้แต่เราเป็นบ้าเป็นขี้เหล้าอยู่เราบ่เป็นแนวนี้อายนี่เราบ่ได้ขี้ทีเงินขี้ทีคำ แล้วได้ยังมาเทือนพ่อแม่เราหอนเฮานี่ใครเด้ผัวผู้นี้ผัวพอวัฒนานี่
อืม
ได้หนอกเลยได้เงินมาเท่าไรหอดมือเฮาได้ อันนี้บ่ไปดำหน้าในมือหนึ่งเชนหาเกี่ยวเขาบ่ได้เอ่ยจะกี่เลยล่ะเอ้ย อันนี้กูจะอยู่ได้บ่คือในใจนะ พ่อมบ่ให้จะกีบนี่ ว่าแบบนี้มันจะเอาได้จะบ่พวกแบบนี้เนาะอยู่ในห้องบ่ได้ดอกลูกบางหนึ่งมันบ่มีต้องมันขอมันบ่จ่อย
แม่นแม่น
เฮาบ่มีเฮาก็ต้องได้ขอเรา เราก็คือว่าห่อแม่นอยู่โอ้ยบ่ขอหัวมันดอกว่ะปูป้าว่ะ
แต่ว่าเรามีบ่เงินในกระเป๋าเรา
มี เราต้องหาเราดำหน้าชิบมือจะว่าเท่าไหร่